ผมนิ้วโป้งอาทิตย์กีรติพิษนะครับเป็นนักลงทุนสายปัจจัยพื้นฐานครับลงทุนในตลาดหุ้นไทยมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วครับ เหตุผลที่ผมย้ายการลงทุนมาอยู่กับ InnovestX เนี่ยมีหลายเหตุผลนะครับเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือเรื่องความเชื่อใจความมั่นใจ InnovestX เนี่ยเป็นบริษัทหลักทรัพย์ที่อยู่ในเครือของธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ทำให้ผมมีความมั่นใจแน่นอนที่สุดว่าเวลาเราลงทุนเนี่ยเราโอนเงินสดเข้าบัญชีเนี่ยเราโอนเงินเป็นล้านๆนะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เนี่ยจะผิดพลาดไม่ได้ความมั่นใจเป็นเรื่องสำคัญเวลาที่ผมขายหุ้นแล้วผมต้องการที่จะถอนเงินสดออกมาเนี่ยความผิดพลาดจะเกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาดความเชื่อมั่นเชื่อถือมั่นใจที่ผมมีให้กับ InnovestX ในประเด็นนี้จึงมีความสำคัญสูงมากจึงได้ย้ายมาลงทุนกับทาง InnovestX นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องความสมดุลในการลงทุนผมเพิ่งทราบไม่นานนี้เองว่าผมสามารถจองหุ้นกู้ผ่านทางเจ้าหน้าที่การตลาดทำให้ผมสามารถจองตัวหุ้นกู้ที่ออกใหม่ซึ่งนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้าถึงได้ยากจุดนี้จะทำให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยมีสมดุลมากขึ้นแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือการใช้งานของแอป InnovestX เนี่ยก็ให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เป็นประโยชน์ต่อการลงทุนมากทีเดียวครับ มั่นใจไว้ใจได้เทรดกับ InnovestX ครับ